การเสียชีวิตของนายแพทย์ปัญญาหาญพาณิชย์พันธุ์แพทย์คนไทยคนแรกนะคะที่เสียชีวิตจากโควิด -19 คุณหมอเองรักษาผู้ป่วยที่ติดโควิด -19 ถึง 3 คนค่ะช่วงวันที่ 13-28 มกราคมจนเมื่อติดเชื้อจึงพบอาการปอดอักเสบและเริ่มมีอาการไตวายต้องฟอกเลือดก่อนจะเสียชีวิตในที่สุดค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะคุณหมอป้องกันตัวเองตลอดเวลานะคะสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็สวมเฟสชิลด์ด้วยแต่ก็คาดว่าอาจจะมีละอองฝอยของผู้ป่วยเนี่ยมาตกที่หน้ากากอนามัยของคุณหมอแล้วก็มีการสัมผัสโดยไม่ทันระวัง ก็อยากฝากย้ำไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ให้ระมัดระวังแล้วก็ยึดปฏิบัติตัวตามมาตรการอย่างเคร่งครัด ส่วนบรรยากาศที่คลินิกปัญญาการแพทย์คลินิกของคุณหมอปัญญาค่ะมีประชาชนนำดอกไม้สีขาวมาวางไว้ที่หน้าคลินิกนะคะเพื่อแสดงความเสียใจและระลึกถึงคุณงามความดีของคุณหมอที่มีต่อคนไข้ มีประชาชนทยอยเดินทางมาวางดอกไม้อย่างต่อเนื่องโดยคนไข้ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าคุณหมอเป็นคนที่พูดคุยดีอัธยาศัยดีมีน้ำใจ คนยากคนจนหมอไม่คิดเงินค่ารักษาค่ะ
เสียใจอยู่ดอกได้ยินข่าวก็ตกใจทุกหัวนี่จนว่าน้ำตาไหลพุ่นโอ้ยเพิ่นบริการดีคือหยังนี่เป็นคนดีมีน้ำใจเพิ่นมีมาจั่งซี้เพิ่นก็มาซื้อสิ่งซื้อของเพิ่นก็มาทักทายเราเพิ่นบ่ถือตนถือตัวนี่เสียใจอยู่ดอก เสียใจคนสารคามเสียใจอยู่หลายคนอยู่ บ่แม่นเว้าเล่นความจริง เราเสียใจนำหมอปัญญาเพิ่น เพิ่นเป็นคนดีเนาะ
ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขบอกว่ารู้สึกเสียใจค่ะแล้วก็กำชับให้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขลงพื้นที่ไปตรวจสอบว่าคุณหมอปัญญาติดเชื้อมาได้ยังไงถ้าพบว่าคนไข้จงใจปกปิดข้อมูลตรงนี้จะมีการดำเนินการตามขั้นตอนค่ะ ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณหมอปัญญาด้วยนะคะ
ครับ